อายาวกันต่อค่ะ
เกี่ยวผู้สาวกันเด้อ
สาวและหนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจมาถึงเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนพันโลกาจะเปลี่ยนพันแต่ใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำโอ้ยทั้งลำเตยลำเพลินลำโมอดประโยชน์ถึงกินพ้นบาทอีนางนั้นเสินบิน หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบนเมื่อไรจะย้อนขึ้นบ้านนามาลำมาแล้วแนวงานมาสู่ลำโมกะเอิดลำเพลินนั้นมวนละอาย คนลายนัดกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยก็ฟ้อนงามกระเทยสวยก็น่างามโอ้โหได้ซ้ำว่าร่างเพิ่นเป็นชายลืมข่าวได้ซ้ำว่าร่างเพิ่นเป็นชายแนมขวาซ้ายมาหลายกันอยู่แฟนไข่ผู้นั้นมาล้อลำขอทางฟังละเพลินแล้วมาสเวิร์นหัวใจฟังละเพลินแล้วมาสเวิร์นหัวใจเขาเป็นแฟนใหม่เอาไว้พี่ยาเตยลำลาเสด็จดอเดือดดองมาเตยลำลาเสด็จดอเดือดดองมาเตยใส่กองเอามาฟ้อนใส่กัน เรื่องทุกใจวันนั้นแล้วมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีละเพลินมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีละเพลินเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญกิ๊กไม่ก็มาเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญกิ๊กเก่าก็มามาไหลสดให้โลกอิจฉาแต่มวนอุราหน้าเวทีละเพลินแต่มวนอุราหน้าเวทีละเพลิน โอ้ยอันนี้เขาว่าละเพิ่นกันเถินไว้แน่มาแล้วมุกข่อยสาวน้อยละเพิ่นยืนจะเธอในมาเซินมาเดินยืนจะเธอในมาเซินมาเดินใส่กระโปรงเขินเขินเสิร์กันอยู่ริมหาดริมหาดอยู่ริมหาด ฟังละเพลินแล้วมาสวรรค์หัวใจฟังละเพลินแล้วมาสวรรค์หัวใจฟังละเพลินแล้วมาสวรรค์หัวใจฟังละเพลินแล้วมันสวรรค์หัวใจ ซัวๆจักหวาดแน่ค่ะพี่น้อง โอ้ยหนูก็สั่นอยู่ดิ บ่ได้ฟ่อนใส่พระเอกหมอลำจะสีโดนแล้วเด้ค่ะ
แม่นบ่ครับ
ตั้งแต่บ่ได้ออกงานมานี่
<laughs> ตั้งแต่พอท่านได้ล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่าว
แมนค่ะ ปาด
เศร้าน้ำฝอน
สุดยอดเลยค่ะพี่บอย
เป็นไดครับ
แอมบ่ค่อยเห็นไอ้บอยใส่สุดจังสีขึ้นรอแถละ
ตะกี้ บ่ค่อยมีโอกาสได้ใส่ครับเพราะ
ค่ะ
ว่าบ่เป็นลูกหัวหน้าครับ
อ๋อเอา
คันลูกหัวหน้าเพิ่นได้ใส่เพชรเหลี่ยมยาบๆจังซี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้
ลูกหัวหน้านี่ ที่บอกนี่คือหมายถึงบอสนี่บอกค่ะบอสโจนี่บอก
กสิเท่านั้นตัวตะกี้เพิ่นเป็นตะพระเอกไหมครับ
บอ
ออกมานี่เพิ่นตินสักกะโยงมาแต่ปานนั้นพ่อกับแม่เพิ่นก็ให้เป็นพระเอกโอ้ยสาธุพ่อ
ป้า เดี๋ยว บอสโจนี่เป็นพระเอกบอกค่ะ
ไว้เราว่าเป็นลูกแม่ไหมไทยพูดแล้วบัดเฮาออกมาเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ให้เฮาเป็นโตโกงวะนี่แม่
ป้า แล้วก็เล่นเดี๋ยวก็สิได้เล่นปะทะบทบาทกันอยู่ตลอดเวลาแม่นบ่ค่ะ
สิได้เล่นบ่บู้มือนี่เพิ่นงุ่มเศร้าแต่น้ำโทรศัพท์ดึงคนเขา
เอาจักน้อยอยู่บ่ค่ะบอส เอาจักน้อยอยู่บ่ค่ะ เอา จังสั่นแล้ว
อาจารย์ครับ
อยู่เบื้องหลังแล้ว
อันเล่นไล่ลำเพื่อนเนี่ยผมเกี่ยวผู้สาวเนี่ย
กำลังสิว่าอยากฟัง ใส่คือว่าเคย ร่วมงานกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่บอย แอนนี่ถือว่าเป็นรุ่นน้องเด้รุ่นน้องแมนค่ะรุ่นน้องเลยอยากให้พี่บอยนะเล่าให้ฟังแน่
ละพ่อประสบพบน้องแม่ลูกของเด้อตาหวาน อ่อละดีคนงามหน่วยมาโนกาสันยิ้ม งามพอปันพิมพ์แต้ม พี่เลี้ยวแหนมบ่เปิดเบื่อเดละหนอ
โอ้ยหาบอกไปทัวร์ไหล
ผิวนวลนางแดงละเลือยามยิ้มก็อ่อนหวาน เจ้าผู้สู้ต่างแดน เจ้าผู้แฟนต่างบ้านมีผัวไป บ่นอนาง
สิตอบว่าจังไดเนาะคือตอบยากแต่ บอ เพิ่นว่าบอ
คันเจ้ามีคู่สอน
บอค่ะ
ให้ว่ามาทางอาย ให้บอกมา เด้อทาง อาย มีผัวไปคันมีแล้วก็บอก
ละผีทะเลคนผีบา สร้างมาจ้าเว้าไปทั่ว
เอา อยากถามอยากหูจักเนาะ
ตาฟังมัวแล้วตีไอสั่งมาเป่ายังบ่อาย แล้วว่าสิไม่เอาน้องไปซ่อนบอนนอกนอนเฮียง แล้วมันคือเคียงแทนอใจ ยานบ่สม พี่ชาย เจ้า หม่อมฉันอรดีบ่ให้นี่มีสู่มีแฟนดอกไปค่ะ มาคิดหอดความล่ำอยู่ได้เนาะ
พ่อแต่ว่าทอนั้น
เอา
สิขอเกี่ยวแม่งามงอน
ขออีหยังก่อน
คันบ่ทันได้มีแฟน พี่ สิขอ ได้บ่ดอนอ
ขออีหยัง ขออีหยัง
ขอไปเป็นแฟนสอนมอมพนังสิได้บ่
สิบ่ได้อยู่บ่
ส่วนมือนี้อายมาขอ ว่าแม่นพร้อมคักแล้ว อยากมาซ่อนกล่อมนอน ขั้นว่าเจ้าเดือดร้อนในสิ่งประการใด
จักน้อยอยู่ค่ะช่วงนี้
พี่สิหามาถวายหม่อมพนางทุกแนวล้วน อันว่าเงินคำนั้นมีหลายแนวสิมายืนเดละหนอ
ปาดอีหลีบอกคะ
รถ BMW อีกพร้อมสิมาให้หม่อมพนาง
นี่ละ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  นี่ละมองอยากได้
โอ้ย มันปล่อยเขาเล่นครับเนาะ
เอาไอ้กะเล่นมือนี่มือของไอ้ได้ไอ้กะเต็มที่ได้ล่ะ
เอาก็เต็มที่คักแล้วที่นี่ก่อนล่ำบ่ได้แต่งมานี่ว่าเอาอย่างนาเวทีคักๆเลย
แม่นบ่ ปาดสุดยอด
ครับพ่อหอมปากหอมคอเนาะให้พี่น้องได้มาผมก็ได้มีโอกาสว่าทบทวนความทรงจำดีๆที่อยู่บ้านหลังนี้นะครับขันบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบ่มีบอยศิริชัยได้เติบโตกับถนนสายบันเทิงซึ่งหมอลำเพื่อนช่วงนั้นผมอยู่ในโอกาสล่ำเลืองน้ำตาคุณนายสายหลักสายเลือดนะครับแล้วก็น้ำตากรรมนะครับก็ได้เป็นโตกุมารเพราะตอนนั้นยังเรียนบ่ทันได้จบดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่โจแต่ก่อนมีรถบัสคันเดียวครับรถบัสคันนั้นเป็นรถแอร์แต่ว่าแอร์ห่างครับพี่น้อง ผมจำได้จำความทรงจำที่สำคัญที่สุดเลยหูจักบ่ยัง
ค่ะ
พอสงกรานต์เรารับงานอยู่อำเภอหน้าแหวครับ
ค่ะ
อำเภอหน้าแหวจังหวัดเลยล่องจินตนาการเบิงรถขึ้นไป
คันเลยนี่สิเป็นจังซี่ล่ะ
ไปฮอดบ้านเจ้าภาพหาทุ่มไข่ตัวเพิ่นให้ล่ำอยู่
แม่นบ่ค่ะ
เนี่ยครับอีพออยู่ทึงหันทึงเวทีอยู่สูงสุดเพิ่นเป็นผ้าผู้บืนบกบืนบางในช่วงนั้นก็
ค่ะ
บอกว่าลำบากอีหลีครับพี่โจกันนั่งเบาะเดียวกันนอนเบาะรถบัสเดียวกันหัวหน้าทุกๆคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปรถขั้นเดียวในช่วงนั้นนะครับเอาวันนี้เขาสิมีหยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
ค่ะ
คอยเบิ้งโดนละเด้เดี๋ยวนี้
ฮะ
เอา
หัวหน้า
ผู้ใดนี่ค่ะ
ยามได้สิหอมกันก่อน
เอา
เอามัน ไอ้บอกกล้าวันนั้นดอกแก๊ก
เอาเบาทั้งรถมาเพื่อไปหอดนี่กูสิหอมก็คักมึงก็วางจัน
ตอนนี้ไอ้ก็ใกล้สิตายเพราะแห้งเลยเด้อเลยนี่
เอาหอมเขาแน่หอม
ยืนใกล้เขาเหรอไอ้ใจสิขาด
อัน ขอโทษเด้อจ้าแอนอรดี
จ้า จ้า
หอมหัวหน้าข่อยเพราะเรามีแห้งแน่
<laughs> สรุปแล้วให้แอนหอมติ
อันหอมเจ้านั่นละหอมผู้หญิงนั่นละหอมผู้ชายมันจะ
ข่อยกระทายแล้วหอมอยู่แต่ว่าเราบ่หอมข่อยเนาะ
โอ้นั่น
ข่อยเลยสิได้หอมเล่าอีหลี
แอน
จ้า
หอมไอแน่มือนี้ไอถือเลขเด้
<laughs> เกี่ยวกันบ่นี่ โอ้ยกองเชียร์มาหลายแต่เฮาเป็นผู้หญิง
หอม
สิไปหอมในจังไหนเนาะ มา
หอมเลยหอมเลย
เดี๋ยว
หอมเลย
จุจะสิกับหอมจังสิบ่ อีหยังนี่
เออ
เอาวังหันไอ้ล่ำแล้วมันอยู่ในขวานล่ำมันก็มีเจ้ากับบ่หอมเนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาในงานแต่งของเรานะคะเอาว่าแม่นบ่
พ่อแต่ว่าตอนนั้นไอ้สิเล่าดอกทั้งหอม
เอาหอม
ต้องเรียนโตป่ะเนี่ย
พ่อแต่ว่าท่อนั้นโอ้ยท่อนั้นไอ้สิเล่าดอกทั้งหอม สิขอหอมจักสองทีได้บ่นอพะนางน้อง
โอ้เธอเดียวก็เอาละ
ได้บ่นอพะนางน้อง
กะสิคุ้มโพด
ขอหอมแก้มสาวสองแรงสองสิพ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสาวสองแรงสองสิพ่อได้อยู่บ่สาวได้นอรับปากว่าได้สิขอน้องแต่งงานบ่ต้องญาติเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องญาติเรื่องอื่นเด้อสาวขอสาวสองแรงสองบ่แม่นขอหอมแก้มแนมดูเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเบินแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเบินบังเอิญได้พอตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดแก้มคือเขาคือนวล บ่แม่นหมอเดาเดลาบ่แม่นหมอเดาเดลาบังออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเขาอื่นแก้มปิลีแก้มน้องเขาอื่นแก้มปิลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำแก้มแบบนี้แก้มเหมือนเงินมันคำเด็กเมียงามต้องหาเงินเก่ง
อ๋อ อีหลี
เด็กเมียงามต้องหาเงินเก่งยังแก้มเจ้าเบ่งสิหอมเอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้างานหนักอายสิสู้บ่เศร้าได้หอมแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วมันละยายแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มเบิกซ้ายผัวสิไปหาเงินเขาจะเอินแก้มมันเงินคือมาเขาเลยเอินแก้มมันเงินคือมาจึงจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไปบ่สำคัญการหอมแก้มไปบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานจังได้มีเงินใส่ เอา
หัวอยู่ว่าเขิน
ลองบ่ได้ไอ้กระบืนลองแล้วมื้อนี้
เดี๋ยว
พ่อหอมแล้วเนียนนี่หลี
เขาเป็นลูกหมูยิ่งเขาใจเขาหอมไฟเดียวจังได
เอา หนูต้องหอมขึ้นติ
หอมขึ้นตัว มันเสียเปรียบ
ลักสูตรได้อีกเนาะบัดนี้
หอมมองแก้มตรงๆนี่เห็นป่ะแก้มต้นๆคือดากหมานี่
มองได้ก่อน
นั่นมองแก้มคือซาลาเปานั่น
เจ้ากูบอกให้ว่านาเจ้ากักแต่
มัน
มองนี่บ่
อย่าหอมแห้งเด้อ
หอมได้อยู่บ่คะ
หอมค่อยๆอย่าหอมแห้งเพราะว่าหัวกระแวขี้หนีกมา
อ๋อ
หอมดีๆ
เอาอย่าว่าตัวเอื้อยจะเห็นหนูหอมนี่หนูอยากอายอยู่เด้
จริงว่าอยากอายยังหอม
โอ้ยจะมาให้หอมจังไดเนาะ
หอม
ตายแล้วตายแล้ว แม่ก็ยังเบิ่งอยู่หน้าจออยู่
หอม
เอาเถอะไอใจสิขาด
รับตาก่อนที่ลา ปาด ข้าวเหนียวมันรอเด้ รับตาก่อนที่ลา
หามเงย ว่าแม่นหยังกูกุยเฮือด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 มา
ไอ้บอย
กำลังสิมื่นตาท่วงวัดแอนแอนเจ้าบ่อาบน้ำติมาหึ่นแห้งแท้
ไอ้บอย
โอ้ย
ไอ้บอยอย่าไปว่าแล้วเราเป็นแฝดแอน
เดี๋ยวเบิ่งขายางบ่ดีกับบืนขึ้นมา ไอ้กำลังสิเขาได้เขาเข็มแม่ปุกลุก
อย่าว่าแล้วดิ
เจ้าทำลายความฝันไอ้อีหลี
เราถือเลขได้มั้เนี่ยทั้งบนทั้งล่างเด้
ไปปุกลุก
เรา เห็นนังสิกับถือเลขอยู่ดิ
5 ปีที่รอคอย
ปุกลุก เจ้ามาทำลายความฝันคักเด้ไอ้ ตั้งใจมากคักแต่ได้มื้อนี้เพื่อช็อตนี่
อันนี้ก็ความฝันหนูคือกันนี่แหละค่ะ ชั้นสองห้องที่สองไม่ได้ล็อก
สิไปหยังล่ะ
ห้าเพิ่นว่ามีหม่องนอนติ
เอาก็เป็นสันๆจังสิ
ได้ยินว่าเพิ่นสิอยู่สอดแจ้งด้วยล่ะ
เศร้าสันแล้วล่ะ
ฮะ
เศร้าสันแล้ว
เศร้าสันแล้ว
เดี๋ยวถามแน่ ผมนี่พ่อน้ำจักเที่ยวบ่นี่
บ่
ยืมเขามาหยิบยืมบูติก
มาเป็นหยังมาเฮ็ดขังหยางอยู่
โอ้ยก็งามปานนี้ล่ะ
ไอ้ว่าเป็นเพิ่นสิหอมไอ้อีหลีสิแล้ว
กะยับฟ้าวหลายทอกจะมีมือนั่นอยู่ดอก
เนาะ
ก้านุกเข้าใจอยู่
เข้าใจไอ้ใน
แต่มือนี้ขอเป็นมือของหนูก่อนซะ
บางนึงเพิ่นสิหอมอีหลีแหละอีคุ้ยนี่เพิ่นเสียรอมา กูฟินเบิดบางนึงนี่
เอา ผู้บอกให้คอยมากกระบอกเนาะ
ผู้พี่น้องผู้อยู่ทั้งบ้านนั่นรุ่นใจสิขาดแล้วหายใจก็บ่หายใจ
ฝาก จังสัน จังสันกับฝากไว้ก่อนเด้อสันเด้อไอ
ครับ ฝากไว้ก่อนเนาะ
จ้า
เฝ้ามาเอาขึ้นเด้อ
มันจังสิได้มีแนวแก้ตัวว่าไปหากันตัว
เจ้าหล่อแต่ไอ้ยังสี่ล่ะ
เอา
เที่ยวบางหันก็ฝากจนว่าเต็มอาญะเลยนี่
บ่เคยเห็นผู้สาวผู้บ่าวจีบกันตีสมัยตะกี้นะ
มันต้องตื่นอย่างเดียวทีแอน
แมนค่ะ
ป้าจักปีแล้วเฮาบอกกัน
หลายปีแล้วเด้